สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เรามาอ่านกราฟหุ้นกันเหมือนเดิมนะครับเราจะได้มาเรียกว่าศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับดูรายละเอียดของหุ้นแต่ละตัวนะครับว่ามีหน้าตาแบบไหนอย่างไรนะครับมีคนเรียกร้องมานะครับว่าจริงๆอ่านกราฟหุ้นเนี่ยอยากให้อ่านกราฟกองทุนด้วยใช่ไหมนะครับก็เดี๋ยวลองเพิ่มดูนะครับอยากจะลองเพิ่มดูเหมือนกันแต่ว่ากองทุนรวมจริงๆเราอ่านกราฟไปมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่าเวลาเราเข้าซื้อเนี่ยเราเข้าซื้อราคาปิดของวันอยู่ดีใช่ป่ะนะครับแต่บางคนอยากจะถามว่าเราอยากจะดูแนวโน้มหรืออยากจะดูเทรนด์นะครับของแต่ละกองทุนรวมนะครับว่าตอนนี้เข้าซื้อได้หรือยังเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มเข้ามาแล้วกันนะครับก็จะมีในส่วนของตัวอ่านกราฟหุ้นนะครับมีคนบอกว่าอยากให้มันเป็น2ครั้งต่อสัปดาห์อยากให้เพิ่มเป็นวันอาทิตย์หรือวันแบบวันศุกร์หรือวันอะไรเงี้ยนะครับที่เตรียมสำหรับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวลองพิจารณาดูนะครับอาจจะเพิ่มคอนเทนต์หรือปรับอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าในซีรีส์อื่นๆมันก็จะมีผลกระทบไปด้วยนะครับรอติดตามแล้วกันว่าจะเปลี่ยนเป็นทิศทางไหนนะครับวันนี้เรามาดูหุ้นกันนะครับสักประมาณสักเกือบ10ตัวแล้วกันนะครับตัวแรกที่ผมหยิบยกมานะครับคือ Delta เราเห็นอะไรบ้างจากภาพนี้ผมใช้กราฟ time frame ที่เป็น week นะครับภาพตรงนี้เราเริ่มเห็นการอ่อนกำลังลงนะครับของ Delta เริ่มมีความอ่อนกำลังลงมาประมาณ3สัปดาห์แล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นคือแท่งแดงเริ่มเกิดขึ้นนะครับถ้าใครที่วาดก่อนหน้านี้มาเราก็อาจจะวาด trend line ประมาณนี้นะครับที่เราแตะจุดต่ำสุดกับจุดตรงนี้ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามันเริ่มมีการหักหัวลงนิดหน่อยนะครับจากกราฟเนี่ย3วันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือน doji ที่มันเปลี่ยนทิศทางนะครับถ้าเกิดเราดูในส่วนของ MACD RSI เราก็จะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันมีความแผ่วนะครับรวมถึงเวลาที่ผมให้ดูเนี่ย ก็จะให้ดูว่าถ้าใครที่ใช้ตัว Trading View นะครับเราใช้ตัวที่มันเป็นตัวนี้มันก็คือ MACD นะครับหรือ MACD ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนจากสีเข้มเป็นสีอ่อนแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ผมจะตีความว่ามันหมดกำลังแล้วมันจะเปลี่ยนทิศทางนะครับมันไม่ได้เสมอไปนะแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตดูเขียวเข้มเขียวอ่อนตรงนี้ของ MACD ของตัว Trading View เนี่ยช่วย predict ได้อยู่นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะบอกว่าเขียวเข้มเปลี่ยนเขียวออกถ้าเปลี่ยนเป็นเขียวอ่อนปุ๊บเนี่ยบางทีเราควรจะออกตั้งแต่แท่งนี้ใช่ป่ะนะครับเพราะมันมีการเปลี่ยนขึ้นมาแต่ถามว่ามันมี fault บ้างไหมมีโอกาสนะครับมีโอกาส fault ก็คือมีโอกาสผิดพลาดจากสิ่งที่เราคาดการไว้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มของ Delta ตรงนี้นะครับผมมองว่ามันเริ่มมีการอ่อนกำลังลงเล็กน้อยนะครับทำให้อาจจะมีแบบ ความหวือหวาบ้างนะครับ <laughs> ที่ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับผมมองเอา volume ออกนะจะได้เห็นชัดๆนะครับตัวถัดไปนะครับที่เราจะคุยกันคือ SCC ปูนใหญ่ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับดูภาพย้อนออกมาหน่อยไกลๆออกมาหน่อยนะครับสิ่งที่ถ้าเรามองไกลๆมีคนถามว่าเวลาตี trend line เนี่ยเราตีแบบไกลขนาดไหนเราตีแบบลึกมากไหมนะครับก็มันถามผมนะผมมองว่ามันอยู่ที่ว่าเรามองภาพไกลขนาดไหนนะครับถ้าเกิดส่วนตัวก็อาจจะตีไว้แบบนี้ใช่ไหมนะครับถ้าเราเห็นว่าเราตีแบบนี้เราจะเห็นสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราตีจากจุดต่ำสุดนะครับมาจุดต่ำสุดของคลื่นลูกที่2ลูกที่3เนี่ยภาพนี้แปลว่า ถ้าเป็นไปตามลักษณะมันก็ควรจะวิ่งลงมาแตะเส้นเหมือนกันนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยเราไอ้ตัวเส้นพวกนี้มันมาวาดกับ ตัว RSI MACD ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับคำตอบคือได้ ส่วนตัวผมก็จะวาดอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่านี่คือจุดต่ำสุด นี่ขึ้นลูกที่ 2 ขึ้นลูกที่ 3 เนี่ยครับ1 2 แล้ว 3 เพราะนั้นการจบ loop ของขึ้นลูกที่ 3 เนี่ยวันนี้เราชัดเจนแล้วมันเปลี่ยนทิศทางนะครับ สังเกตได้จากไหน สังเกตได้จากการที่วันนี้กราฟอยู่ต่ำกว่าเส้นของสีเหลืองก็คือเส้นของ EMA 10 นะครับ เริ่มมีการเปลี่ยนทิศทาง ถ้าเกิดมันต่ำกว่าสีส้มคือ 50 สีแดงคือตัว 200 วันเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ที่มันต่ำกว่า 200 เนี่ย ก็ทิศทางขาลงอย่างชัดเจนนะครับ ก็เนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือมันพยายามจะวิ่งปรับตัวลงนะครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรารู้แล้วแหละว่า ถ้าเกิดจะหาเป้าผมก็คิดว่ามันคือแตะเส้นนะ ถ้าแตะเส้นเสร็จแล้วมันจะเปลี่ยนทิศทางไหมว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่จุด MACD ก็ชัดเจนเนาะว่าวันนี้มันปรับตัวลดลงนะครับ ก็เปลี่ยนสีเรียบร้อย RSI ก็ร่วงจาก 70 เข้าโซนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัว SCC เนี่ยมันเป็นการการันตีแล้วว่าช่วงนี้มันเปลี่ยนทิศทางมาเป็นขาลงในช่วงระยะสั้นๆแล้วนะครับ ใครที่อยาก confirm เอากราฟ day มา confirm ได้นะครับ สิ่งที่เราวาดกราฟมาก็จะเห็นว่านี่หลุดเรียบร้อย แล้วก็เหลืองกับส้มตัดกันเรียบร้อย แปลว่าทิศทางเปลี่ยนแน่ๆนะครับเทรนเปลี่ยนเรียบร้อย ลงไปถึงไหน ผมก็จะบอกว่ามันก็อาจจะลงมาถึงเส้นก่อนนะครับ แล้วก็ดูแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ ก็อาจจะเป็นในช่วงแถวๆนี้ 400 ราคากลมๆ นี่ไงขึ้นของลูกที่2นะครับ400ถ้วน ก็อาจจะลงมาแตะแถวนั้นก่อน ถ้ารับไม่อยู่ก็ลงมาที่เส้นที่ถัดไป ก็อาจจะลงมาแถวนี้นะครับ ก็ต้องลองดูเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายจุดนะ จุดนี้ก็คือเป็นแนวต้านเก่า เป็นแนวรับเก่าเนี่ย364 ก็ถือว่าเป็นนัยยะเหมือนกันนะครับ หรือว่าตรงนี้ 300 กว่า 350 395 400แถวๆนี้นะครับ ก็ ใช้เส้นนัยยะสำคัญต่างๆ ในการดูได้นะครับ ตัวถัดไป RCL ครับ นะครับ RCL มีคนขอเข้ามา RCL มันขึ้นมายาวมากเนี่ยกราฟเรียกว่ากราฟแบบระเบิดนะครับ พอระเบิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บวันนี้มันมีการชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตรงนี้มันไม่ต้องพูดอะไรเยอะ พอกราฟทรงนี้แล้วพอมันหลุดนะครับ โอกาสที่มันจะเปลี่ยนทิศทางเนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะครับ แปลว่าอย่างเงี้ยมันหลุดเทรนนะครับ แล้วลงทีเดียวเนี่ยวันเดียวเนี่ยลง 8%นะครับ ถ้าเรามาลองดูกราฟ week กันเราเห็นอะไรบ้าง กราฟ week เราก็เห็นว่ามันเริ่มมีการหักหัวลงนะครับ มันยังไม่ได้เป็นการ confirm ว่ามันจะเป็นขาลงชัดเจน แต่สิ่งที่เห็นก็คือว่าเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับ ในกราฟทรงอย่างนี้เป็นผมออกแล้วนะครับ ผมจะไม่เสี่ยง ผมจะรอคลื่นลูกถัดไปแล้วค่อยเข้าดีกว่านะครับ เพราะมองอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนทิศทางแน่ๆ แล้วถ้าวันนี้กำไรอ่ะใครที่ถือมาตั้งแต่ตอนแถวๆนี้ตอนจุดเบรกเลยครับ7 บาทก็ตามอ่ะวันนี้ 54 นะครับ 7 ไป 54 นะครับ กี่เท่าแล้วอ่ะนะครับ 7 เท่าใช่ป่ะ 7 7 ก็ไปถึง 49 แล้วก็คุ้มแล้วอ่ะ บางคนมันควรจะออกได้แล้วนะครับ อย่าไปกักเนาะนะครับ ถึงจุดที่ควรออกก็ควรออก safe safe เอาเงินไว้ก่อนนะครับ นั่นก็เป็นจุดหนึ่งนะสำหรับ RCL นะครับ ที่ผมมองเห็นว่ามันควรจะปรับ แล้วมันใช้เวลาแค่ไม่ถึง 2 ปีครับ ประมาณปีเดียวเท่านั้นเองที่ขึ้นไปต้อง 5 6 7 เด้งนะครับ ก็ไปลองดูเงื่อนไขกันต่อแล้วกันนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ RBF นะครับ RBF เนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงของโควิด -19 เนี่ยมันไม่ได้รับผลกระทบอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวว่า มันก็ดูเติบโตได้ดีนะครับแม้กระทั่งว่าเป็นโควิดก็ตั้งแต่เปิดมาราคามันอยู่ที่ประมาณสัก3บาทกว่าวันนี้20แล้วนะครับก็หลายเด้งแล้วจริงๆนะครับวันนี้เห็นอะไรวันนี้เราเห็นการที่มันขึ้นมาวิ่งเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนี่แหละนะครับแต่ก่อนหน้านี้มันมีจังหวะที่มันดูแบบว่าเหมือนจะเป็น sideway เรียบร้อยนะครับเรารู้ว่ามันจะปรับตัวลดลงแล้วตัว MACD เปลี่ยนทิศทางเรียบร้อยแต่วันนี้ MACD เริ่มมีการช้อนขึ้นกลับมานะครับ RSI ยังไม่กลับเข้าโซน70ยังไม่เข้ายังอยู่ที่70บวกบวก อย่างนี้แปลว่ามีโอกาสไปต่อนะครับถ้าตีความมันคือมีโอกาสไปต่อได้สูงอาจจะปรับขึ้นอีกได้อีกหน่อยหนึ่งแต่ถามว่าได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับเพราะตอนนี้มันคือกราฟ high กราฟ new high แบบนี้บางทีมันบอกไม่ได้ว่ามันจะไปถึงเมื่อไหร่แต่ว่าจุดที่เราเห็นคือว่าไปแน่ๆนะครับมีการช้อนกลับขึ้นนะครับแปลว่าถ้าเกิดใครยังอยากเข้าถามว่าเข้าได้ไหมคำตอบคือได้แต่มีความเสี่ยง มันมีความเสี่ยงเพราะพื้นที่การขึ้นมันไม่ได้เยอะมากนะครับนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราเห็นเนาะก็เวลาทำการบ้านก็ทำอย่างเงี้ยครับเราก็มานั่งวิเคราะห์ดูว่าแต่ละอันเป็นยังไงนะครับอีกตัวหนึ่ง DOD นะครับ DOD ก็เห็นมีคนพิมพ์เข้ามาเยอะนะครับว่าเป็นยังไงบ้างดูให้หน่อยว่าเกี่ยวกับพวกไบโอเทคต่างๆตัวนี้ก็แนวโน้มชัดเจนนะครับมันเป็นแนวโน้มขาขึ้น ถ้าเราว่าจาก bottom ลงมานะครับเราก็แตะที่ขึ้นลูกนี้วันนี้มันยังไม่ได้เปลี่ยนทิศทางนะครับ RSI MACD มันยังไปในทิศทางขาขึ้นนะครับนั้นจังหวะที่สวยก็คือจังหวะที่มันยังไปต่อแต่เดี๋ยวสุดท้ายอะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวสุดท้ายยังไงคลื่นลูกนี้มันจะต้องวิ่งกลับเข้ามาแตะเส้น เพราะถ้าการที่มันไม่มีการย่อนะครับหรือไม่ทำ correction เลยคือวิ่งกลับลงมาแตะเส้นก่อนมันจะไม่มีแรงไปต่อนะครับโดยภาพพื้นฐานคือวิ่งขึ้นพอถึงจุดหนึ่งมันต้องลงมาแตะเส้นมาแวะรับคนครับมาพักฐานก่อนวิ่งขึ้นไปใหม่แล้วกลับมาปักเพื่อพักฐานเพื่อรอรับคนนะครับเพราะอะไรเพราะมันจะมีบางคนที่ปล่อยตอนนี้ไงมันจะมีบางคนที่จิตเรียกว่าจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยพอถึงจุดที่มัน break high เดิมอย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้ามันมีเส้นนี้นะครับวันนี้มาแตะถึงแถวนี้มันต้องมีคนขายนะครับมันต้องมีคนขายบ้างแหละนะครับแล้วจุดนั้นก็จะเป็นจุดที่มันมีความลังเลสงสัยว่าวันนี้จะขึ้นหรือวันนี้จะลงแล้วจุดนั้นจะเป็นจุดพักฐานหรือ correction พอมันทำตรงนั้นนะครับมันจะมีการสะสมพลังเพื่อไปต่อเพราะบางคนจะบอกว่าเฮ้ยพักนานแล้วน่าจะไปได้แล้วนะครับก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นแต่ยังบอกไม่ได้เนาะแต่ว่าดูทิศทางแล้วน่าจะต้องมีการพักแน่ๆนะครับแต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่เนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่มันจะหลุดออกมาตรงนี้แต่มันไม่ยอมมันยังมีคนเห็นด้วยกับการไปต่อนะครับมันเลยขึ้นได้เดี๋ยววันหนึ่งครับมันก็จะต้องค่อยๆโน้มตัวลงมาเพราะถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยเส้นเหลืองเส้นส้มเนี่ยมันกลับมาบรรจบกันแล้วนั่นแปลว่าถ้าทิศทางถ้ามันจะขึ้นจริงๆเหลืองกับส้มต้องวิ่งขนานกันขึ้นไปหรือเหลืองยิ่งฉีกเท่าไหร่แปลว่ามันจะพุ่งได้มากเท่านั้นแต่วันนี้เหลืองมันโน้มตัวลงมาเจอส้มแปลว่ามันมีความไม่แน่ใจในราคาตรงนี้ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าอยู่นะครับก็เป็นหนึ่งทิศทางที่เวลาเราอ่านเราดูได้นะครับจากตัว EMA นะครับ ถัดไปนะครับถัดไปคือตัว SIRI SIRI เห็นอะไรบ้างนะครับ SIRI ก็ มีการช้อนตัวกลับขึ้นเนี่ยที่เราคุยกันครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้ภาพรวมสวยนะครับ สวยตรงที่ว่าเส้นเหลืองกับเส้นแดงตัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ EMA 10 กับ 200 วันได้เริ่มตัดกันขึ้นแล้ว ส้มกับแดงนะครับกำลังจะตัดกันคือ 50 กับ1 200 ถ้าทรงนี้สวยนะครับ แต่มันอาจจะมีการชะลอตัวบ้างบ้างนะตรงนั้นนะครับ เริ่มเห็นความที่มันแบบไม่แน่ใจในการขึ้นใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราย้อนมาดูกราฟ time frame day เราจะเห็นว่ามีการทำเหมือนภาพ sideway หน่อยๆ แต่มันยังเป็น sideway up จังหวะนี้ใกล้แล้วครับ เพราะถ้าดูจาก MACD RSI เหมือนจะเตรียมช้อนเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะไปต่อได้นะครับสำหรับ SIRI ตัวนี้ ตัวถัดไปนะครับ TTA TTA ก็เคยพูดไปนานแล้วเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ได้กลับมาย้อนพูดวันนี้มันเริ่มหลุดเทนนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้คือเนี่ยเริ่มมีประมาณสัก 2 แท่งเริ่มหลุดเทรนนะครับ วิธีสังเกตง่ายคือหลุดใช่ป่ะ มันกำลังจะหลุดเส้นสีเหลืองนะครับ MACD หักเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ตีบมากๆแล้วไม่เหลือ volume แล้วนะครับ ส่วน RSI ก็หักหัวลงเข้า 70 อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ยังไงเปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงแน่นอน ใครถืออยู่ก็เตรียมเคลียร์ของในมือได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ลงนะครับ ก็เป็นหนึ่งวิธีที่บางทีเราดูได้นะครับ เราดูได้ ตัวถัดไปนะครับ EA นะครับ ไม่ใช่ Electronic Art นะ เป็น Energy Absolute นะครับ เห็นอะไรบ้างนะครับ ผมก็ยังเห็นภาพเดิมนะครับ ที่ว่า มันสะสมพลังอะนะครับ ถ้าถามผมผมว่ามันสะสมพลังเพื่อจะไปต่อนะ เพราะแนวโน้มจริงๆ มันยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น ถ้าเราวาดจากเส้นล่างนะครับ มันยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ หรือใครวาดอีกเส้นหนึ่งว่าจะขึ้นลูกนี้ขึ้นไป มันก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นครับ แต่แค่ว่ามันดูมีการชะลอตัวค่อนข้างสูง นะครับชะลอตัวค่อนข้างสูง อาจจะมีการปรับฐานลงมาเล็กน้อยก่อนที่จะขึ้นด้วยซ้ำบอกไม่ได้ แต่ถ้าดู MACD RSI ก็ยังดูแบบมัน ไม่ค่อยชัวร์นะครับ เพราะว่ากราฟทำท่าเหมือนจะขึ้นแต่ RSI กับ MACD มันดันดูเหมือนจะลงมากกว่านะครับ ก็มันเป็นภาพของการที่มันขัดแย้งกันพวก divergence พวกนี้นะครับ ก็ ส่วนตัวมองว่ามันมีโอกาสขึ้นนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ใช่จังหวะนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้อ่านไม่ออกเหมือนกันไม่ค่อยได้ดูตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ต่อไป HMPRO นะครับ HMPRO เห็นอะไรบ้าง HMPRO เห็นความไม่แน่นอนของมันใช่ป่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันแย่กว่านี้นะครับ แต่วันนี้มันก็ยังอยู่ในเทรนที่มันเป็นขา จะเรียกขาลงก่อนหน้านี้ยังลงนะครับ แต่ไอ้คลื่นลูกสุดท้ายเนี่ย จะเห็นได้ว่าแท่งวันนี้เบรกแท่งเดิมแล้วเห็นไหมครับเบรกแท่งนี้แล้วนะ ถ้าซูมกันดูจริงๆนะครับ ลองดู time frame day ได้ นะครับ เราจะเริ่มเห็นมันเบรกนี่ไงนะครับ เตรียมตัวจะเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลว่ามันใกล้มากๆแล้ว ถ้ามันเบรกได้ก็สวยเลยครับ แล้วรวมกับเหลืองส้มแดงเกิดการตัดขึ้นในทิศทางขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นแปลว่ามันมีการสะสมพลังที่จะปรับตัวขึ้น แล้ว RSI MACD เป็นจังหวะที่ดูดีในการเข้าซื้อนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่น่าจะเก็บได้นะครับ ตัวต่อไป BWG นะครับ มาดูกัน Better World นะครับ Better World ก็ตัวนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับจากข้างล่างมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็เหลืองส้มแดงน่าจะตัดสวยด้วยนะครับแต่เห็นไหมว่ามันมีความชะลอตัวอยู่มันไม่ได้ไปขึ้นเป็นแบบแนวโน้มตรงๆนะแต่มันขึ้นเหมือนไอ้นี่ครับมันมีความแบบเฉียงลงมานิดหนึ่งนะครับมันมีความแบบไม่ได้โตไวนะครับก็ลองพิจารณาดูครับก็ใครอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็1แนวรับก็อาจจะรับไว้ที่0. แถวๆเนี้ย 0.78 ก็ใกล้มากเลยนะเพราะตอนนี้ 0.84 เองนะครับก็ แต่ผมว่าถ้าแนวรับแรกมันก็ต้องมาเป็นที่ไฮเดิมตรงเนี้ยนะครับแถวๆนี้มันนั้นก็ตั้งไว้หน่อยละกันสำหรับตัวนี้เพราะว่าถ้าเป้ามันเลยมันก็อาจจะขึ้นไปแถวนี้ก่อน 0.98 นะครับแล้วก็ไปแถวนี้ 1.35 อะไรแถวๆนี้นะครับก็ลองพิจารณากันดูตรงนี้บอกไม่ได้เหมือนกันนะไม่ได้เทรดตัวนี้ประจำไม่รู้ไม่ค่อยจะรู้นิสัยของมันนะครับ ตัวถัดไป TSE นะครับ วันนี้แนวโน้มสวยนะครับเหลืองส้มตัดกันเรียบร้อยเหลืองกับแดงกำลังวิ่งไปนะครับตรงนี้สวยนะครับ MACD RSI RSI อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ MACD สวยนะครับกับกราฟสวย RSI เนี่ยมันมีการที่มันขึ้นไปจนถึง 70เนี่ยมันบอกว่ามันมีคนซื้อไล่ซื้อกันมาเยอะนะครับจนถึงจุดหนึ่งที่มันของมันเยอะแล้วบางคนต้องการขายนะครับมันเรียกว่า overbought ใช่ป่ะซื้อเยอะเกินไปมันมีบางคนไม่เห็นด้วยแล้วเริ่มขายมันเลยทำให้แท่งนี้ครับแท่งสุดท้ายของวันนี้มีการบวกขึ้นไปเยอะมากเลยนะถึง 3.4 นะครับแต่ปรับตัวลดลงมานี่แปลว่ามันมีคนเริ่มไม่เห็นด้วยนะครับมีคนไม่เห็นด้วยกับราคาของการขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มันน่าจะเกิดการพักตัวได้นะครับแต่ว่าผมยังเชื่อว่าตัวนี้น่าจะขึ้นได้นะครับอันนี้ดูจากแบบภาพปั๊บกว้างๆรวมๆสุดท้ายนะครับ Welcome Kumwell นะครับเห็นในกลุ่มของไดอารี่การเงินก็คุยกันเยอะเหมือนกันนะครับมาโอ้ยมันมาแรงนะครับก็แรงจริงนะครับแรงจริงๆแล้วก็ ผมไม่ได้ติดตามข่าวนะครับว่ามาจากเหตุผลไหนแต่ว่าถ้าดูอย่างนี้ยังไงก็ขึ้นนะครับมันต้องขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับกราฟแท่งสวยขนาดนี้ก็ดูภาพแล้วกันนะครับเมื่อไหร่ที่มันเกิดตรงนี้นะครับคนที่จะเข้าซื้อเขาจะเข้าซื้อกันที่แท่งนี้ซะส่วนใหญ่นะครับอาจจะได้จุดสูงสุดคือ 2.38 บาทแถวๆนี้เพราะว่านี่คือจุดของการที่มันเป็นพอร์ตระเบิดไงเหลืองส้มแดงมันวิ่งติดกันแล้วพอมันเบรกขึ้นมา1แท่งเนี่ยต้อง follow แล้วนะครับถามว่าไปถึงไหนไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่ามันก็เป็นกราฟ new high ไงนะครับไปถึงไหนถึงกันแหละนะครับก็ระมัดระวังแล้วกันสำหรับใครที่เข้านะครับก็อาจจะไม่ได้ปลอดภัยไปซะทั้งหมดนะครับก็ดูไว้หน่อยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอ่านกราฟหุ้นในสัปดาห์นี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเอากราฟกองทุนขึ้นมาสลับหรือว่าจะเป็นการอ่านกราฟหุ้นสัก2รอบนะครับก็ อยากได้แบบไหนอ่ะอยากดูการอ่านกราฟกองทุนไหมอ่ะเห็นบางคนบอกอยากดูนะครับแต่ว่ากองทุนรวมมัน คือหุ้นมันมี 700 ตัวเราก็ไม่ได้อ่านทั้งหมดใช่ไหมตัดเหลือเซ็ตก็ประมาณเซ็ต100เซ็ต200 อยู่แล้ว แต่พอเป็นกองทุนมันมีเป็นพันนะครับ แต่ทีนี้ผมก็ไม่รู้จะอ่านอะไรดีขนาดรีวิวกองทุนผมยังต้องรวบเลยใช่ป่ะนะครับเพราะนั้นก็อาจจะคอมเมนต์มาแล้วกันครับ อยากดูกราฟหุ้นเยอะๆหรือดูกองทุนบ้างนะครับ หรือเอาคอนเทนต์ประมาณไหนยังไงดีนะครับ บอกกันได้จะได้ลองปรับเปลี่ยนปรับปรุงดูนะครับโอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไดอารี่การเงินมีทุกช่องทางนะครับแล้วทุกวันนี้ก็จะมีไลฟ์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ก็พยายามคือคลิปอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเดิมทุกๆวันนะครับ แต่ก็จะมีไลฟ์แทรกขึ้นมาให้นะครับ ก็สามารถที่จะมาดูพวกนี้กันได้นะครับ ใครสงสัย EMA RSI MACD นะครับ ดูย้อนได้ มี playlist ของตัว Indicator ไว้ให้อยู่นะครับ สอนอ่านกราฟแบบง่ายๆนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ